เรากำลังคุยเรื่องแฟรนไชส์ Mala Tang แต่ตลาด Mala Tang ในมุมของผมมันยังเติบโตได้อยู่ฐานลูกค้าของร้านประเภท Mala Tang เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย ข้อดีอย่างหนึ่งของอาหารประเภทนี้ซึ่งแตกต่างจากหม่าล่าสายพานทั่วไปคืออะไรรู้ป่ะครับทุกคนมันขาย Delivery ได้ดี ตอบโจทย์พฤติกรรมคนสั่งอาหารออนไลน์เหมือนกัน และถ้าเราอยากคืนทุนภายในหนึ่งปี เราต้องขายให้ได้กี่หัวต่อวัน
ตัวเลขที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็นเพียงการสมมติขึ้นมา อาจมีเนื้อหาคลาดเคลื่อนกับความเป็นจริง ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเจ๊งในกระดาษ รายการที่จะสอนให้ทุกคนเจ๊งในกระดาษจะได้ไม่เจ๊งในชีวิตจริง แต่ว่า อี พี นี้เราอยู่กันนอกสตูดิโอนะครับ ที่วันนี้เราอยู่นอกสตูดิโอเพราะว่าเรากำลังคุยเรื่องแฟรนไชส์ Mala Tang และวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ที่ชื่อว่าดาบ็อกฮยางมันเป็นร้านอาหารจีนแต่ทำไมมันชื่อเกาหลี เพราะต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เกิดจากประเทศเกาหลี มีประมาณสัก หนึ่งร้อย สาขาทั่วเกาหลีละ แต่ว่ามีคุณไรอัน คุณไรอันเป็นเพื่อนของผม เขาเป็นลูกครึ่งจีนและเกาหลี เขาก็เลยเอาแบรนด์จีนจากประเทศเกาหลีมาเปิด Mala Tang คืออะไร หลายคนจะรู้จักหม่าล่าในมุมของสุกี้สายพาน ซึ่งตลาดตรงนี้แข่งขันกันยากมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เรารู้ดี แต่ตลาด Mala Tang ในมุมของผมมันยังเติบโตได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนสุกี้ชาบู แต่มันจะเป็นการที่เลือกวัตถุดิบ แล้วก็ให้เขาเอาไปผัดหรือจะเอาไปต้มก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน แล้วก็ไปดูรูปแบบการ operate กันก่อนที่เราจะไปคำนวณเจ๊งในกระดาษที่สตูดิโอกันต่อครับ อย่างที่เราบอกทุกคนว่าแบรนด์ Mala Tang แบรนด์นี้บรรยากาศร้านก็เลยจะรู้สึกว่าเป็นร้านอาหารเกาหลีครับ เพราะว่ารูปแบบของรสชาติและก็การตกแต่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อนข้าง mix กันระหว่างจีนกับของเกาหลี มันเลยทำให้รสชาติของที่นี่ค่อนข้างเป็น signature แล้วผมก็เคยมาทานที่นี่แล้วก็เลยคิดว่าเออแบรนด์นี้น่าจะลองมาคำนวณเจ๊งในกระดาษให้ทุกคนได้ดูกัน เรามาดูรูปแบบของการสั่งก่อน รูปแบบแบบนี้เราจะเรียกว่า fast casual fast casual คืออะไร มันจะแตกต่างจาก casual dining ปกติที่เราจะไปนั่งที่โต๊ะ พอเรานั่งที่โต๊ะก็จะมีพนักงานมารับออเดอร์ถูกไหมแล้วเราก็จะสั่งออเดอร์แล้วก็รอ แต่ถ้าเกิดรูปแบบ Mala Tang ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของจีนหรือแบรนด์ของดาบ็อกเคียงเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบกึ่งเรียกว่า fast casual ครับ fast casual คือเราก็เดินไปหยิบที่เคาน์เตอร์เลยเราอยากจะทานอะไร วัตถุดิบมาตรฐานพวกผักพวกนี้ก็จะเป็นของไทยแหละ แต่ว่าวัตถุดิบเฉพาะบางอย่างที่ประเทศไทยไม่มีเนี่ยอะไรที่เป็น signature ของทางดาบ็อกเคียงที่เกาหลีก็จะนำเข้าจากเกาหลีเลย แต่ว่าวัตถุดิบบางอย่างอาจจะมีมาจากจีนด้วย เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คืออาหารจีน พอเราหยิบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมาทำการชั่งน้ำหนักตรงนี้ครับ แล้วก็คิดเงิน เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกแบบต้มคือ Mala Tang หรือหม่าล่าเซียงกัว ก็คือหม่าล่าแบบผัดแห้งนะครับผม นอกจากนั้นก็เลือกความเผ็ดได้ด้วย แล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็มานั่งที่โต๊ะแค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งโดยปกติรายได้เฉลี่ยต่อหัวหรือ Ticket Average ต่อหัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย ห้าสิบถึงสามร้อย ร้านแบบนี้เราอาจจะไม่ได้ดู average check หรือ ticket average เป็น per bill นะ เพราะว่าต่อให้มากัน สองถึงสาม คนเนี่ย แต่แต่ละคนเขาก็จะเรียกในแบบของตัวเขาเอง แล้วก็ไปจ่ายเงินเรียงคน ฉะนั้นรูปแบบนี้ให้ทุกคนเข้าใจว่าเราจะนับเป็นรายได้เฉลี่ยต่อหัวเป็นหลัก ซึ่งอยู่ประมาณสักเนี่ยอย่างที่บอก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ก็ไม่ได้ถูกเกินไป แต่ก็ไม่ได้สูงมากนัก มันทำให้ฐานลูกค้าของร้านประเภทหม่าล่าทั่งเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ร้านดาบ็อกฮยางเนี่ยปัจจุบันเขามีสาขาต้นแบบอยู่ที่สยามสแควร์ แล้วก็ตอนนี้มีแฟรนไชส์ซีอยู่ประมาณสัก สี่ สาขา จากข้อมูลของเขานะวันนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานแล้วก็วัยรุ่นเป็นหลักแหละ แน่นอนว่าอาหารเกาหลีเนี่ยคน Gen X ขึ้นไปก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากนัก เพราะต้องยอมรับว่าอาหารเกาหลีเพิ่งมาตีตลาดประเทศไทยเมื่อช่วงประมาณสัก สิบ ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของอาหารประเภทนี้ซึ่งแตกต่างจากหม่าล่าสายพานทั่วไปคืออะไรรู้ป่ะครับทุกคน มันขาย Delivery ได้ดี เพราะว่าอะไรคงไม่มีใครอยากกินสายพานแบบ Delivery เพราะว่า value ของการทานหม่าล่าสายพานมันอยู่ที่ร้าน แต่ร้านแบบเนี้ยเราสามารถสั่งเป็น Delivery สั่งเป็นเซตได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกว่า Ticket Average มันไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งตาม Data ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนยอดขายระหว่างหน้าร้านกับ Delivery เนี่ยก็คือหน้าร้านอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Delivery อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะ ถ้าบอกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยมันเท่ากับตลาดสตรีทฟู้ดบ้านเราเลยนะ พวกอาหารจานเดียว แสดงว่าอาหารแบบนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์พฤติกรรมคนสั่งอาหารออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าใจความสำคัญวันนี้เราคือการคำนวณเจ๊งในกระดาษ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมเก็บข้อมูลเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สตูดิโอแล้วก็ลองไปคำนวณเจ๊งในกระดาษให้ทุกคนได้รู้กันว่า ถ้าเราอยากจะซื้อแฟรนไชส์ดาบ็อกฮยางเนี่ยมันมีกี่โมเดล ราคาเท่าไหร่บ้าง ใช้พนักงานกี่คนมีต้นทุนเท่าไหร่ และถ้าเราอยากคืนทุนภายใน หนึ่ง ปี เราต้องขายให้ได้กี่หัวต่อวัน เดี๋ยวเราไปคำนวณกันครับอ่ะเรากลับมาที่สตูดิโอเพื่อมาคำนวณเจ๊งในกระดาษกันดีกว่าครับ กับร้านอาหารจีนสัญชาติเกาหลีที่ชื่อว่าดาบ็อกฮยางสะกดยากนิดหนึ่งดาบ็อกฮยางนะครับผมนะวันนี้ดาบ็อกฮยางบอกอีกทีนึงเขาเป็นแฟรนไชส์ที่เกาหลีมีประมาณสัก หนึ่งร้อย สาขาครับ แล้วก็เขามาเปิดที่ไทยตอนนี้เขามีอยู่ ห้า สาขาแล้ว แล้วเจ้าของเองเขาก็เป็นคนเกาหลีลูกครึ่งจีนด้วย ฉะนั้นเขาก็จะมีความ mix กันระหว่างเกาหลีแล้วก็จีนนะครับผมตอนนี้เขาบอกว่ารูปแบบโมเดลการขยายสาขาของเขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่มันก็เลยจะไม่ได้ออกมาเป็นโมเดลแบบ A B C ขนาดนั้น แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยขนาดพื้นที่ที่จะใช้เนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เอาง่ายๆก็คือ หนึ่ง ตึกแถวหรือว่า สอง ตึกแถวนี่แหละครับผม แล้วก็ค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เราจะต้องจ่ายตามจริง แล้วก็ระยะเวลาสัญญาแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ที่ สาม ปี ซึ่งวันนี้โมเดลที่ผมจะเอามาคำนวณเจ๊งในกระดาษเนี่ยคือพื้นที่อยู่ประมาณสัก เก้าสิบ ตารางเมตร เก้าสิบ ตารางเมตรจริงๆก็ ถ้าเป็นตึกแถวขนาดเล็กหน้ากว้าง สี่ เมตร สี่ เมตร ห้าสิบ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สอง คูหาผมมองว่ากำลังดีหรือเราจะเป็นแค่ หนึ่ง คูหาก็ได้ แต่เราจะ stack เหมือนเป็น สอง ชั้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Odoo ซอฟต์แวร์จัดการหลังบ้านธุรกิจของเรา ใครที่ทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจประเภทร้านอาหารเนี่ยเราจะรู้ว่าเรามีโปรแกรมมากมายเต็มไปหมดที่ต้องใช้บริการ แต่ละโปรแกรมมันก็ไม่เชื่อมต่อกัน แทนที่จะช่วยประหยัดเวลา แต่กลายเป็นว่าเราต้องเสียเวลาจัดการธุรกิจหลังบ้านเราเพิ่มมากขึ้น เพราะต้องทำทุกอย่างแยกกันหมดเลย ระบบ อี อาร์ พี ก็เลยเข้ามาเพื่อช่วยลิงก์ฟังก์ชันทุกอย่างหรือแอปพลิเคชันทุกอย่างกลายเป็นระบบเดียวกันหมด และเราสามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันหรือโมดูลเฉพาะที่เราใช้งานได้ทำให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลตกหล่นแล้วก็ไม่อัปเดตและที่สำคัญคือประหยัดแรงงานคนไปได้ด้วย ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ถ้าเราใช้บริการแค่แอปเดียวหรือโมดูลเดียวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แต่ถ้าเราอยากใช้บริการทุกแอปเสียค่าบริการแค่ สี่ร้อย กว่าบาทต่อเดือน ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยสามารถทดลองสมัครใช้ฟรีได้เลย สิบห้า วันครับ ซึ่งถ้าใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Odoo สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอดู ดอท คอม หรือถ้าใครอยากติดต่อ Odoo เพื่อพูดคุยเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่แคปชั่นใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ซึ่งคนที่ซื้อแฟรนไชส์ของดาบ็อกฮยางเนี่ยจะได้รับอะไรบ้าง เขาบอกอย่างแรกเนี่ยก็จะได้วัสดุอุปกรณ์ของแฟรนไชส์ซึ่งส่งตรงจากที่เกาหลีเลย แล้วก็ให้การดูแลคำปรึกษาแฟรนไชส์ตลอดอายุสัญญา ก็มีระบบประเมิน คิว เอ อันนี้ก็คงเป็นมาตรฐานของแฟรนไชส์ทั่วไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าใครที่ซื้อแฟรนไชส์ในช่วงเวลาภายในปีนี้นะ เขาจะไม่มี royalty fee และ marketing fee เลยตลอดอายุสัญญา สาม ปี นั่นหมายถึงอะไรโดยปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารที่ขายในรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์ซอร์จะได้รายได้จากแฟรนไชส์ซีจาก สอง ต้นทุนนี้คือต้นทุน royalty fee ปกติอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของยอดขายต่อเดือน แล้วก็ marketing fee อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของยอดขายต่อเดือน นั่นหมายถึงถ้าคุณขายได้เดือนละล้านเนี่ยคุณก็ต้องจ่าย royalty fee ประมาณสัก สามหมื่น ต่อเดือน และ marketing fee สองหมื่น ต่อเดือน แต่ค่าใช้จ่ายนี้เขาตัดทิ้งเลยครับ ถ้าสำหรับใครที่ซื้อแฟรนไชส์ภายในปีนี้ นั่นหมายถึงถ้าเราขายได้เดือนละล้านก็ได้กำไรกลับมาในกระเป๋าว่าเดือนละ ห้าหมื่น เลย อันนี้เขาบอกว่าทางเกาหลีจะมาเป็นคน support ค่าใช้จ่ายนี้ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการขายให้คนมาซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นี่แหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตลาดที่น่าสนใจ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่มีตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ใช่ แต่ถ้าใครซื้อแฟรนไชส์ช่วงเนี้ยเขาจะไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยตลอดอายุสัญญา สาม ปี ทีเนี้ยเราลองมาคำนวณเจ๊งในกระดาษกันดีกว่าครับทุกคนครับ ในส่วนของค่าเช่าพอเราใช้พื้นที่อยู่ประมาณ เก้าสิบ ตารางเมตรก็คิดง่ายๆ ก็คือประมาณสัก ถ้าอยู่นอกเมืองก็คือเราอาจจะได้พื้นที่ สอง คูหา แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในเมือง เราอาจจะได้ หนึ่ง คูหาเราเป็น สอง ชั้น ผมคิดว่าค่าเช่าที่ make sense นะ เดือนละ เจ็ดหมื่น บาท ก็ถือว่าไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับผมถ้ายิ่งต่างจังหวัดอันนี้ผมว่า เจ็ดหมื่น บาทคือเหลือๆเลย นอกจากนี้เราจะมีค่าแฟรนไชส์ fee อันเนี้ยเราจ่ายทิ้งให้กับแฟรนไชส์ซอร์ไปเลย แต่ว่าสิ่งที่แฟรนไชส์ซอร์จะต้องทำให้เรา เขาไม่ได้เงิน สามแสน ไปฟรีๆนะ เขาจะต้อง training ให้เรา เขาจะต้องมาเป็น coaching ให้เรามา consult เราด้วย นอกจากนั้นค่า construction cost เนี่ยจากที่เราทำการบ้านมาเนี่ยมันก็จะตกตารางเมตรละหมื่นกว่าบาทที่ไม่รวมอุปกรณ์ เราก็เลยตีค่า construction อยู่ประมาณสัก เก้าแสน บาท แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่เป็นเฟอร์นิเจอร์หน้าร้านอันเนี้ยเราทำการบ้านกับแฟรนไชส์ซอร์มาเขาบอกอยู่ประมาณสัก ห้าแสน บาทน่าจะอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ครัวจะอยู่แค่ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทที่มันไม่ได้สูงขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเราลองเห็นรูปที่เราไปถ่ายร้านสาขาแรกของเขาที่สยามเนี่ยเขาวางระบบที่ทำให้เขาใช้พื้นที่ครัวน้อยมาก และใช้พนักงานน้อยมาก ฉะนั้น สามแสน บาทก็พอ ทีนี้ในการคำนวณเนี่ยเงินลงทุนตั้งต้นน่ะเราจะต้องใส่ในเรื่องของเงินค่ามัดจำไปด้วย เพราะว่าอะไรเราจะได้เงินค่ามัดจำคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราออกตรงสัญญาเท่านั้น และถามหน่อยถ้าเราได้กำไรอยู่เราจะออกตรงสัญญาหรอ เราก็ต้องเช่าต่อไปเรื่อยๆถูกไหมและในขณะเดียวกันถ้าเราขาดทุนต่อเดือนน่ะเราจะรอให้ครบสัญญาจริงๆหรอเพื่อจะเอาเงินมัดจำคืนหลายคนอาจจะต้องยอมทิ้งเงินมัดจำด้วยซ้ำงั้นผมก็เลยคิดว่าเราคิดว่าเงินมัดจำเป็นเงินลงทุนตั้งต้นที่จ่ายแล้วหมดไปเลยดีกว่า โดยปกติเงินมัดจำจะอยู่ที่ สาม เดือนครับ ฉะนั้นถ้าเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท เงินมัดจำก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท และสุดท้ายเราต้องมี working capital หรือเงินทุนหมุนเวียนครับ ก็ในที่นี้ผมว่า สามแสน บาทน่าจะพอ ฉะนั้นรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเริ่มต้นแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสามหมื่น บาทครับ ถ้าหาร เก้าสิบ ตารางเมตร ก็อยู่ประมาณสักตารางเมตรละเกือบ สามหมื่น ก็ค่อนข้าง make sense นะ ถือว่าเป็นไปได้เลย ทีนี้เรามาดู scenario การขายดีกว่า ในที่นี้ผมจะคำนวณเป็น สี่ scenario หลักๆ นะ scenario แรกเราขายได้แค่ สามสิบ หัวต่อวันเท่านั้น เอาให้น้อยเลย สามสิบ หัวต่อวัน scenario ที่ สอง ห้าสิบ หัวต่อวัน scenario ที่ สาม เจ็ดสิบ หัวต่อวัน scenario ที่ สี่ เก้าสิบ หัวต่อวัน ทีนี้ต่อมาเราจะต้องรู้อะไร เราต้องสามารถคำนวณรายได้ที่จะเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ มันเรียกว่า sales forecast ในที่นี้จากที่ผมทำการบ้านเนี่ยเฉลี่ยต่อหัวของการกินหม่าล่าทั่งเนี่ยคือการที่ไปหยิบวัตถุดิบที่เราต้องการไปชั่งน้ำหนัก แล้วเขาก็จะไปผัด เขาก็จะไปต้มตามที่เราอยากจะได้เนี่ยค่าอาหารและรวมเครื่องดื่มแล้วนะ ต่อหัวอยู่ประมาณสัก สามร้อย บาทครับ คือถ้าเราอยู่ในเมืองมากๆ ค่าใช้จ่ายต่อหัวก็จะสูง แต่ถ้าเราอยู่นอกเมืองหน่อย ค่าใช้จ่ายต่อหัวก็อาจจะ สองร้อย กว่าบาท ก็คร่าวๆ ผมคิดว่า สามร้อย บาท อันนี้ดูเป็นไปได้แล้วก็ make sense ฉะนั้น scenario แรกเราจะได้รายได้อยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อวันหรือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน scenario ที่ สอง เราจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันหรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนครับ scenario ที่ สาม เราจะได้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อวันหรือ หกแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน และ scenario สุดท้ายครับเราจะได้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อวัน แล้วก็ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน อันนี้ก็คำนวณให้เห็นคร่าวๆว่าถ้าเราจะคำนวณรายได้เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวหรือ Ticket Average per head จะอยู่ที่กี่บาท แล้วก็จำนวนลูกค้าต่อวันน่าจะได้อยู่ประมาณกี่คน ซึ่งจำนวนลูกค้าต่อวันก็ต้องไปดูที่ทำเลที่ตั้งและพฤติกรรมลูกค้านะครับผม ฉะนั้นว่าวันนี้เราคงไม่สามารถลงลึกวิเคราะห์ทำเลโดยเฉพาะได้ เราก็เลยจะคำนวณให้เห็นคร่าวๆว่าอ่าโอเค ถ้าเราอยู่ในทำเลที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้เยอะมากได้แค่ สามสิบ หัวต่อวันรายได้จะเป็นยังไง และถ้าเราดันไปอยู่ในทำเลที่มีลูกค้าต่อวันเยอะอย่างเช่นแบบสยามสแควร์แบบเนี้ยจะได้รายได้เท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเช่าพื้นที่อย่างสยามสแควร์ไอ้ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนี่ก็ไม่ได้นะ ก็จะต้องแพงกว่านั้นอาจจะเป็นสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยด้วยซ้ำอ่ะทีนี้พอเราคำนวณรายได้ได้แล้ว เราก็ต้องมาดูค่าใช้จ่ายถูกไหมครับผม อย่างที่เราบอกตอนแรกว่าโดยปกติเนี่ยในการขายแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น royalty fee สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ marketing fee สองเปอร์เซ็นต์ซึ่ง marketing fee เนี่ยแบรนด์จะเป็นคนทำให้ แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่าภายในปีนี้เขาจะไม่ได้มีการเก็บตรงนั้น เราก็เลยจะตัดตรงนั้นทิ้งทำให้คำนวณได้เห็น แต่ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วดูหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะต้องบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ต้นทุนหลักของธุรกิจร้านอาหารอย่างที่ทุกคนรู้อยู่ก็คือต้นทุนวัตถุดิบหรือเราเรียกว่า cost of goods sold ซึ่งโดยปกติถ้าเราซื้อแฟรนไชส์มาเปิดร้านอาหารเนี่ยวัตถุดิบส่วนใหญ่จะต้องซื้อจากแฟรนไชส์ซอร์เป็นหลัก ต้นทุนวัตถุดิบก็อาจจะสูงมากกว่าปกติระดับหนึ่ง แต่ว่าร้านดาบ็อกฮยางเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบเป็นอย่างดี แล้วก็วัตถุดิบหลาย ๆ อย่างเขาเนี่ยไม่ได้เป็นวัตถุดิบที่ราคาสูงมากนัก ฉะนั้นต่อให้ซื้อวัตถุดิบหลักจากเขาไปแล้วเนี่ยต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าโดยปกติร้านอาหารทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาก็คุยกันที่ food cost สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ละ ทีนี้ต่อมาพนักงานต้นทุนแรงงาน ถ้าพื้นที่ เก้าสิบ ตารางเมตรในมุมของผมเนี่ยจะต้องใช้พนักงานอยู่ทั้งหมดประมาณสักเจ็ดคนก็แบ่งเป็นสัก สอง กะ ใช้คนไม่ได้เยอะ เพราะว่าถ้าเราดูระบบการจัดการเนี่ยเขาเรียกรูปแบบนี้ว่าแบบ fast casual fast casual คือลูกค้าส่วนใหญ่จะต้องบริการตัวเอง บริการตัวเองในที่นี้ก็คือเดินไปตักวัตถุดิบเอง แล้วก็จ่ายตังค์เอง พนักงานทำเสร็จค่อยมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ฉะนั้นก็จะใช้พนักงานที่ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็รูปแบบลายอาหารเมนูก็จะไม่ใช่รูปแบบที่มีความหลากหลายมากนัก ก็จะทำให้ร้านแบบนี้จะใช้พนักงานไม่เยอะ ในที่นี้ผมกำหนดพนักงานอยู่ที่ เจ็ด คน โดยเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการ หก คน และเป็นผู้จัดการ หนึ่ง คน ซึ่งพนักงานระดับปฏิบัติการจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อคน ฉะนั้นหาพนักงานได้แน่นอนด้วย rate นี้ ส่วนผู้จัดการจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคนนะครับผม ค่าเช่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน ค่าน้ำไฟแก๊สทั้งหลายจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน make sense ค่าการตลาดในที่นี้เป็นค่าการตลาดที่สาขาจะต้องทำเอง หรือเราเรียกว่า local store marketing ก็เราตีไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ขายได้มากก็มีงบทำการตลาดมาก ขายได้น้อยก็มีงบการตลาดน้อยหน่อย นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายจิปาถะอย่างเช่น พี โอ เอส จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างผมตีไว้สักประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้วกัน แล้วก็ค่าประกันภัย ประกันภัยโดยปกติถ้าวงเงินคุ้มครองอยู่ประมาณสัก หนึ่ง ล้านบาท ก็ต้องเสียเบี้ยประกันอยู่ประมาณสัก ห้าพัน บาท ตอนนี้เรามีร้านอยู่ประมาณสัก สอง ล้านบาท ฉะนั้นเราก็ตีว่าค่าเบี้ยประกันก็จะตีอยู่ประมาณสัก หกพัน บาทต่อปีแล้วกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค่าจ้างพนักงานบัญชีแล้วกัน เพราะว่าเราต้องจดในรูปแบบบริษัทนะ ผมตีไปอยู่สักประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือน จริง ๆ ต่อเดือนมันอาจจะอยู่ประมาณ สามพัน แต่สุดท้ายสิ้นปีมันมีค่าปิดบัญชีอีก ก็เลยรวมเป็นรายเดือนให้เข้าใจ ง่ายๆ ก็อยู่ ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ จิปาถะอื่นๆ ก็คือค่าที่เรามองไม่ค่อยเห็นทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์ Delivery เข้าไปด้วย เพราะเดี๋ยวจะเข้าใจยากเกินไป ให้เราคิดว่าจำนวนลูกค้าที่เข้ามาทั้งหมดเป็นจำนวนลูกค้าหน้าร้านเท่านั้นนะครับผมอ่าทีนี้พอเรารู้ต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันดีกว่าว่าทั้งสี่ scenario จะมีต้นทุนทั้งหมดเท่าไหร่ และพอหักจากรายได้จะเหลือกำไรเท่าไหร่ ถ้าเราขายได้ สามสิบ หัวเราจะมีรายได้อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท เราจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ สามแสนสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท หรือเรียกง่ายๆว่าขาดทุนอยู่ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันเนี้ยพูดง่ายๆ คือถ้าขายได้แค่ สามสิบ หัวเจ๊ง ต่อมาถ้าเราขายเพิ่มได้หน่อยสัก ห้าสิบ หัวต่อวัน เราจะมีรายได้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน และเราจะมีรายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเราจะมีกำไรอยู่ หกหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลาการคืนทุนก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม เดือน ก็ตกอยู่ สาม ปีนิดๆ เฮ้ย ก็เริ่มโอเคนะ แต่ระยะสัญญาแฟรนไชส์จะอยู่ที่ สาม ปี นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้รับการต่อสัญญาพื้นที่เช่าออกไป เราก็จะไม่ได้คืนทุน อาจจะขาดทุนเล็กน้อย แต่ก็ถือว่า ห้าสิบ หัวก็ไม่ได้ถือว่าแย่ขนาดนั้น ก็คืนทุนอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบแปด เดือน ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดปกติแฟรนไชส์ซอร์เขาก็จะให้ต่อสัญญาแหละ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดสัญญาแฟรนไชส์อะไรก็ตาม ทีนี้เรามาดูแล้วกัน ถ้าเราขายได้ เจ็ดสิบ หัว เราจะได้รายได้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทครับ เราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท หรือจะมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ คิดเป็นระยะเวลาการคืนทุนอยู่ที่ สิบห้าจุดสามศูนย์ เดือน หรือคิดง่ายๆก็คือ หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือนหน่อยๆอ่ะ เฮ้ย อันนี้ถือว่ารายได้และกำไรถือว่าไม่ได้แย่เลย และถ้า best case scenario เลยนะ เราขายได้ เก้าสิบ หัว ซึ่งอาจจะต้องอยู่ในทำเลที่ดีนิดนึง เราจะได้รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท และจะมีรายจ่ายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ตีเป็นกำไรต่อเดือนอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือระยะเวลาการคืนทุนอยู่เพียงแค่ เก้าจุดห้าเจ็ด เดือนเท่านั้น อันเนี้ยถ้าใครอยู่ในทำเลที่ดีมาก โอ้โห โมเดลนี้คือน่าสนใจเลย เพราะว่าไม่เกิน หนึ่ง ปีคืนทุนละทำไมแบรนด์นี้มันดูระยะเวลาการคืนทุนเทียบกับจำนวนลูกค้ามันดูดีจังเลย ก็อย่างที่เราบอกอะ่ะเขาไม่ได้ใส่ royalty fee สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ใส่ marketing fee สองเปอร์เซ็นต์ ไว้ เพราะเขาบอกว่าที่เกาหลีเขาต้องการดึงดูดคนลงทุนให้มาลงทุนกับเขา ฉะนั้นแฟรนไชส์มือแรกที่ลงทุนกับเขา ก็จะได้เขาเรียกอะไรสิทธิพิเศษตรงนี้ไปทำให้ระยะเวลาการคืนทุนมันก็เลยจะเร็วกว่าปกติ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นเล็กๆของแบรนด์แล้วกัน ต้องบอกอย่างนี้ที่เขาทำแบบนั้น เพราะว่าต้องยอมรับว่ากระแสหม่าล่าในวันนี้ในความรู้สึกของคนน่ะมันตก แต่จริงๆ ถ้าเราไปดูใน segment ดีๆไอ้ตลาดหม่าล่าที่มันตกมันจะเป็นพวกสายพานหม่าล่าทั่งถามว่ากระแสมันตกจากเดิมไหมมันก็อาจจะตกกว่าเดิมนะ แต่มันยังมีกลุ่มลูกค้า target เฉพาะเจาะจงที่เขายัง happy กับการกิน Mala Tang อยู่เพราะเราจะเห็นแบรนด์ Mala Tang หลายแบรนด์ก็ยังเติบโตได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้บริการและไปลองนับหัวลูกค้าดีกว่าว่าเอ๊ะไอร้านที่เราเห็นว่ามีคนเนี่ยวันหนึ่งเขาได้อยู่ประมาณกี่หัวกันแน่เพราะว่าตัวเลขมันหลอกใครไม่ได้หรอกถูกไหมเวลาเจ้าของแฟรนไชส์โฆษณาหรือพูดอะไรออกไปเขาต้องพูดในมุมที่ตัวเขาได้ดีอยู่แล้วมันไม่มีใครพูดเออซื้อแบรนด์ชั้นคืนทุนห้าปีหกปีเจ็ดปีมันคงไม่มีใครพูดหรอกเขาก็คงพูดใน base case กับ best case คงไม่ได้มีใครพูดถึงใน worst case scenario ฉะนั้นในมุมที่เราจะต้องซื้อแฟรนไชส์ผมพูดทุกครั้งเลยว่าจะซื้อแฟรนไชส์ไหนไปดูในทำเลที่เขาขายได้ดีและไปดูในทำเลที่เขาขายไม่ดีด้วยและก็ให้เราคิดว่าเออถ้าเราเลือกในทำเลที่มันอาจจะขายได้ไม่ค่อยดีมากนักเรายัง happy ในการซื้อแฟรนไชส์เขาอยู่หรือเปล่าเพราะมันไม่มีแฟรนไชส์ไหนหรอกดีทุกแฟรนไชส์แล้วผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวก็จะต้องเตรียมพิมพ์มาละขายแฟรนไชส์อ่ะซื้อแฟรนไชส์อ่ะเจ้าของแฟรนไชส์รวยแฟรนไชส์ซีเจ๊งหมดก็ไอคนที่เจ๊งมันออกมาพูดไอคนที่ขายดีและขยายเอามันไม่ออกมาพูดไงครับไม่งั้นธุรกิจแฟรนไชส์มันไม่เติบโตทั่วโลกหรอกเราในฐานะ media เราอยากเป็นแค่คนกลางมาบอกทั้งสองมุมก็ถ้าคุณคิดแบรนด์เองได้คุณทำสูตรอาหารเองได้คุณสร้างแบรนด์เองได้คุณทำทุกอย่างเองหมดได้คุณก็ไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์คุณก็ไปทำธุรกิจตัวเองซะแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่สามารถคิดสูตรเองได้เราไม่สามารถสร้างแบรนด์เองได้เราไม่มีโน้ตฮาวในการทำร้านอาหารและเราคิดว่าเราเจอแฟรนไชส์ที่เราชอบเราคุยกับเขาแล้วน่าจะเป็น partner ระยะยาวได้เราก็ซื้อมาเท่านั้นเองผมว่ามันมีแค่นี้แหละเราตัดสินใจอยู่บนข้อมูลไม่ใช่ความรู้สึกฉะนั้นการที่ช่องเราทำคลิปเจ๊งในกระดาษออกมาทุก อี พี ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่คำนวณให้เห็นและไปตัดสินใจเองว่าจริงหรือไม่จริงและลองไปนับข้อมูลด้วยตัวเองเพราะสิ่งที่เราสอนคือเราแชร์วิธีคิดโดยละเอียดทั้งหมดแต่ถ้าขาดเหลืออะไรก็พิมพ์กันเข้ามาก็บอกกันเข้ามาหน่อยเท่านั้นเองคนที่ตามอ่านคอมเมนต์ก็จะได้มีความรู้ไปด้วยเพราะเราอยากสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เราไม่ได้อยากสร้างสังคมแห่งการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับฉะนั้นย้อนกลับมาแล้วแฟรนไชส์นี้เหมาะกับใครหรือเหมาะกับทำเลไหนต้องบอกว่าพอมันเป็นตลาดร้านอาหารที่เป็นประเภทอาหารหม่าล่าก็ค่อนข้างเป็นเทรนด์เป็นกระแสหน่อยๆผมมองว่าถ้าเราไปอยู่แบบนอกเมืองเลยอ่ะอันนี้ไม่น่าจะเหมาะมันก็ต้องยอมรับพอเราจับกระแสหม่าล่าและจับกระแสความเป็นวัยรุ่นเกาหลีก็คงต้องอยู่ในทำเลที่ Gen Z อยู่เยอะอันนี้พูดได้เลยนะหรือไม่ก็ต้องเป็น Gen Y ตอนปลายอ่ะเอาเรียกได้ว่าฟันธงแล้วกันถ้าคุณไปอยู่ในทำเลที่ไม่ได้มี Gen Z อยู่เยอะผมว่าไม่น่าจะเหมาะเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นหัวเมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดอันนี้อาจจะได้นะพวกอะไรอ่ะเชียงใหม่ขอนแก่นอุดรภูเก็ตอะไรที่เรามีทั้งคน local และนักท่องเที่ยวด้วยผมว่าอันนี้โอเคแต่ถ้าเราไปอยู่ในทำเลที่มีแต่นักท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเราจะต้องขาย สามสิบ วันเนาะเราไม่ได้เปิดแค่ แปด วันอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะฉะนั้นเอาง่ายๆก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแบบใจกลางเมืองขนาดนั้นแต่เป็นทำเลที่ คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบเกาหลีก็คือ Gen Z เป็นหลักหรือ Gen Y ตอนปลาย สามารถมาใช้บริการได้อย่างสะดวก อันเนี้ยถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับต่อมาแล้วใครที่เหมาะกับซื้อแฟรนไชส์ล่ะ ก็แน่นอนคุณก็ต้องมีเงินในกระเป๋าไม่น้อยกว่าสองล้านห้าแสนบาท แต่ในมุมผมคือตีเผื่อไว้เลย สามล้านบาท แล้วก็รับความเสี่ยงในการทำธุรกิจได้ ไม่มีแฟรนไชส์ไหนซื้อไปและประสบความสำเร็จโดยที่แฟรนไชส์ซีไม่ต้องทำงาน เพราะมันคือการทำงานแบบตบมือสองข้างอ่ะคือแฟรนไชส์ซอร์เก่งแค่ไหน แต่แฟรนไชส์ซีไม่เก่ง และไม่เรียนรู้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแฟรนไชส์ซีขยันทุกอย่าง แต่เลือกแฟรนไชส์ซอร์หรือเลือกแบรนด์ที่ไม่ดี มันก็ตบมือไม่ดังเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่รักในการทำธุรกิจอาหารเป็นอย่างมาก ไม่ใช่รักในการหารายได้อย่างเดียวต้องพูดอย่างนี้ เพราะธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจเฉพาะที่ต้องการความใส่ใจในเรื่องการบริการและการควบคุมคุณภาพเป็นอย่างมาก นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณแค่อยากจะประกอบธุรกิจอะไรบางอย่าง แต่คุณไม่อินกับธุรกิจอาหาร คุณไม่สามารถเลิกดึกหลังสี่ทุ่มได้ คุณยังอยากมีชีวิต work life balance ที่เสาร์อาทิตย์ออกไปทำกิจการกับครอบครัว อย่ามาเปิดร้านอาหารครับไปทำงานแบบอื่นนะครับผมฉะนั้นก็ต้องรักในอาหารจีน รักในการทำการตลาด รักในการบริการ และมีเงินทุนสำรองระดับหนึ่ง แต่โอเค เดี๋ยวนี้ก็มีสถาบันการเงินที่เขาปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจแฟรนไชส์ด้วย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมากเขาจะปล่อยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นคือถ้าเราลงทุนอยู่ประมาณสักสองล้านห้าแสนบาท สุดท้ายเราก็ต้องมีเงินในกระเป๋าประมาณล้านกว่าบาทอยู่ดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรามาคำนวณเจ๊งในกระดาษ ธุรกิจร้านอาหารหม่าล่าทั่งให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วกัน แล้วก็เป็นหม่าล่าทั่งในรูปแบบแฟรนไชส์ด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกคืออย่าเชื่อในสิ่งที่ผมบอก แต่ให้ตั้งใจฟังและลองเอากลับไปคำนวณดูความเป็นไปได้ ว่าที่ผมพูดมันจริงหรือไม่จริง จะดีกว่านั้นถ้าลองทักไปพูดคุยกับแบรนด์แฟรนไชส์อย่าเชื่อในสิ่งที่ทุกคนพูดให้เชื่อที่ตัวเองตัดสินใจ และเราพยายามจะบอกให้ทุกคนตัดสินใจด้วยข้อมูลไม่ใช่ความรู้สึกครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ใครสนใจแบรนด์หม่าล่าทั่งของดาบ็อกฮยางก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ สามารถพูดคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์โดยตรงได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หรือเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่าง และอยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจอยากลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์แต่เอ๊ะยังไม่รู้จะลงทุนแฟรนไชส์ไหนดี และไม่รู้จะไปหาแฟรนไชส์ได้จากไหน วันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนี้นะ mark ในปฏิทินไว้เลย เรากำลังจะมีจัดงานชื่อวัยรุ่นตั้งตัวแฟรนไชส์ and Investment เราจะรวบรวมแฟรนไชส์หลายสิบแบรนด์รวบรวมรูปแบบการลงทุนหลายแบบมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันภายในระยะเวลาแค่ สาม วันเท่านั้น และไม่ได้มีแค่บูธแฟรนไชส์มาออกเท่านั้น เรายังมีกูรูเกี่ยวกับแฟรนไชส์เรายังมี speaker ชื่อดังระดับประเทศมาให้ความรู้ตลอด สาม วันด้วย แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ อย่าลืม สิบ สามถึงสิบห้า กันยายนนี้ครับ กับงานวัยรุ่นตั้งตัวที่ Impact เมืองทองธานี เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ สแกนไว้ตรงนี้ สแกนไว้เลย สิทธิพิเศษของคนที่สแกนและลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ คุณสามารถดูย้อนหลังทุก section ได้เลย แต่เราจะให้ดูย้อนหลังเฉพาะคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและมางานเท่านั้น ฉะนั้นถ้าใครลงทะเบียนล่วงหน้า แต่ไม่มางานคุณก็จะไม่สามารถดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกันครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะกลับมาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน